สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาทานอาหารที่ร้านของเชฟคุณปลาหมึกนะ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะทำอะไรให้เราบ้าง เมนูแรกนะทุกคนเขาก็จะทำ กุ้งใส่ขนมปังให้เรากินอันนี้ไม่รู้เรียกว่าเมนูอะไร แต่ว่าน่าอร่อยมาก มาดู react กันดีกว่าว่าจะอร่อยไหม ตกใจเนาะน่าจะอร่อยแหละ <laughs> เมนูต่อไปนะทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า เขาจะทำอะไรให้เรา นี่เขาหยิบปูขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน แล้ววัตถุดิบต่อไปนั้นก็คือ มะเขือเทศไม่ใช่ข้าวโพดไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ทุกคนนี่คือมันฝรั่งนะ ผสมกันเลยทวิง น่ากินมาก อร่อยนะทุกคนอันนี้อร่อยเลย โอเค ร้านนี้ได้อยู่นะคะทุกคน เมนูต่อไปนะคะ ที่คุณปลาหมึกจะทำให้เรานั่นก็คือ ปลาหมึกชุบแป้งทอดแห่ไม่ใช่ค่ะทุกคน มันคือ ปลาหมึกซอสมะนาวทุกคน นี่จะตามนี้เลยนะทุกคน อร่อยมาก และเมนูที่ขาดไปไม่ได้นั้นก็คือ เมนูของหวานค่ะทุกคน อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะสำหรับทริปคู่รักนะทุกคน ชวิง อ้าวยัง <laughs> มาทุกคนอันนี้ก็คือเค้กบลูเบอร์รี่นะ น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลย นี่เป็นไงทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเค้กบลูเบอร์รี่อร่อยไหม ทุกคนตาเป็นประกายเลยอร่อยมาก โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้นะ